สวัสดีทุกท่านเลยนะคะหนูเคดีจีลีน่าค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะหนูเคดีจีลีน่าค่ะมาเลยที่ความมันความฮาและความสนุกนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมโฮซัมโฮอีกเช่นเคยกับตู้กาชาใหม่ที่มีพี่เดโอที่จะกลายเป็นร่างจีบีด้วยน่ารักนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เฟอร์รี่อย่างเราเนี่ยเราต้องเอาสามตัวนี้มาให้ได้แม้ว่าจะไม่รู้ว่าน้องเป็นอ่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามทุกๆครั้งก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะคะทำคลิปมาก็สุ่มสิบรอบทุกครั้งอะยกเว้นแต่จะดวงดีจริงๆแล้วแบบมีเยอะ นะคะแล้วแบบเก็บออมไว้จนไปกระทั่งตู้หน้านะคะ ก็เนาะเก็บมาดูกันดีกว่า เราจะได้หรือเปล่า มารอบแรกก็สามดาวแล้ว Oh no แคมปัส แต่แคมปัสรู้สึกว่ายังไม่ได้สามดาวมั้งถ้าจะไม่ผิดนะเนาะ โอ้ยไม่สิได้แล้วดิสามดาวได้แล้วและสามดาวมาอีกรอบ น้องกาลูมู น่ารักแต่แต่น้องไม่มี skin อื่นเลยอะ ก็เศร้าอะ โอเคตัวที่สามตัวที่สามสามดาวอีกแล้ว นี่ดวงกูจะไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวพี่เทส <laughs> พี่เทสหนูได้พี่เทสร่างนี้มาสี่รอบแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดรวมรอบนี้ด้วยเป็นรอบที่ห้านี่พี่เทสจะไม่ให้หนูป้าตัวอื่นเลยเหรอ อีฮิวสามดาวดีใจจังเลยกูคงดีใจใช่ไหมว้ายอ้าวน้องมา แต่ถ้าเป็นไม่ได้ได้ร่างแบบดาวเยอะกว่านี้ได้ไหม ใครคะลูก เฮ้ยมึงยังไม่มีสี่ดาวขึ้นเลยเหรอ มึงจะกันมึงจะการันตีไม่ได้นะไอ้เหนียวไป เออสามดาว ไอ้อ้วนมึงไปไกลๆโอ้แม่งมาแต่สามดาวอ่ะชิบหายแล้วกูอ้าวยสโรเลย โอ้แม่งไม่มีสี่ดาวจริงว่ะสี่ดาวแม่งการันตีแน่เลยอีเดอร์ก้ามึงไปไกลๆดิ สี่ดาวสี่ดาวจริงๆโอ้โหนอกเลทด้วย <laughs> ตัวที่เหลือก็มีไปหมดแล้วล่ะแล้วก็เป็นตัวที่อย่ามีเลย <laughs> ไอ้สาตัวเนี้ยอย่ามีเลย <laughs> ให้ตายเถอะ สุ่มมาไม่ได้ตัวตรงเลทสักตัวเลยไอ้ตรงเลทนี่หายไปไหนหมดวะยังไว้นะน้องนะน้องน้องนี่ตรงเลทมากแต่ตรงเลทแค่สามดาวนะโอเคนะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามหาเพชรมาให้เยอะกว่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็มาสุ่มอีกรอบหนึ่งจนกว่าจะได้ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้โชว์แต่ถ้าโชคดีน้อยๆก็ก็ขอแค่คนนี้ก็พอพี่เทสของเรานะคะโอเคเนาะ ก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ